ครับก็ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับนะก็ผมก็กลับมาจากหาดใหญ่เมื่อวานนะครับนะก็เช้าแรกก่อนเช้าแรกวันนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับผมก็ไปที่ศาลแขวงปทุมวันเพราะว่าเป็นคดีที่ผมยื่นฟ้องผบ.ตร.กิจรัฐเอาไว้ คืออย่างนี้ขณะนี้ผมฟ้องผบ.ตร.กิจรัฐไว้3คดีด้วยกันนะครับก็1คดีที่ศาลแขวงปทุมวันนะก็คือเรื่องการออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนวินัยผมนะโดยไม่มีกรณีที่ผมก็คือเรื่องข้อสอบจุฬา นะเป็นการออกคำสั่งตั้งกรรมการสืบสวนวินัยผมนะโดยที่ไม่มีกรณีที่ผมถูกดำเนินคดีอาญา นะก็คือเป็นการ จงใจเจตนาที่จะกลั่นแกล้งผมดำเนินคดีอาญาผมนะซึ่ง เรื่องข้อสอบจุฬาเฉพาะข้อสอบจุฬาก่อนนะผมมีการฟ้องผบ.ตร.กิจรัฐไว้3ศาลด้วยกันนะก็คือที่ศาลคดีอาญาทุจริตแห่งนี้นะครับก็คือเรื่องกลั่นแกล้งออกคำสั่งโดยมิชอบนะ157นะแล้วก็ที่ศาลแขวงปทุมวันก็คือเรื่องการหมิ่นประมาทนะแล้วก็ศาลอาญากรุงเทพใต้ก็คือหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา วันนี้ผมยื่นฟ้องผบ.ตร.กิจรัฐไป3คดีนะ แล้วก็เช้านี้ก็เป็นการนัดสืบในครั้งแรกนะครับเมื่อเช้าผมก็ไปมาตอน 9 โมงเช้านะครับนะก็มีการ ขอเอกสารเพิ่มเติมอะไรต่างๆก็เป็นขั้นตอนอยู่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับนะก็เป็นขั้นตอนการสืบสวนนะครับก็เล่าให้ฟัง แล้ว ถัดมาตอนนี้ 11 นาฬิกานะผมก็มายื่นฟ้องอันนี้วกมาอีกเรื่องแล้วก็คือเรื่องศาลปกครองกลางนะโทษศาลปกครองสูงสุดนะซึ่งถ้า น้องๆสื่อมวลชนเห็นนะครับที่ผ่านมามีคลิปเสียงนะครับและผมก็ได้ยื่นฟ้อง คดีอาญาทุจริตต่อประธานศาลปกครองสูงสุดนะครับแล้วก็ประธานแผนกคือ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ ธาราแสวงอันนี้เริ่มต้นก่อนนะ พอต่อมาอีกกรรมหนึ่งนะผมก็มีกรณีถูก กล่าวหาให้ดำเนินคดีเรื่องละเมิดอำนาจศาลถูกไหมครับผมก็ยื่นฟ้องอีกเพราะว่า เรื่องละเมิดอำนาจศาลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นความผิดที่ กล่าวหาผมได้นะครับนะเพราะตามประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยมันไม่ใช่ผมนะครับนะที่จะมากล่าวหาผมได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการกลั่นแกล้งให้ผมรับโทษผมก็ยื่นฟ้อง รองประธานศาลปกครองสูงสุดนะชื่อท่านพรชัยมนัสสิริการ หนึ่งท่านแล้วก็ท่านโสพล ซึ่งเป็นประธานแผนกอีกหนึ่งท่านนะอันนี้สี่ท่านนะ วันนี้ ก็มายื่นฟ้อง นะครับ ซ้ำคนที่หนึ่งก็คือท่านพรชัยมนัสสิริการรองประธานศาลปกครองสูงสุด แล้วอีกท่านหนึ่งก็คือ นะอีกสองท่านเป็นท่านใหม่ก็คือท่าน เดี๋ยวนะท่านสุชาติมงคลเลิศลบนะรองประธานศาลปกครองสูงสุดและท่านประสาทพงษ์สุวรรณประธานแผนกนะครับนะ ยื่นฟ้อง3ท่านวันนี้นะในกรณีเป็นเจ้าพนักงานของรัฐนะปฏิบัติหน้าที่นะหรือ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะเพื่อให้ผมเนี่ยเกิดความเสียหายนะโดยมิชอบนะครับซึ่งก็ได้ยื่นฟ้องไปแล้วนะทีนี้ถามว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรนะวันนี้ก็เป็นการยื่น ฟ้องในเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา157แล้วก็มาตรา172นะครับนะ พฤติการเอาคร่าวๆนะครับ ท่านพรชัยมนัสสิริการเนี่ยนะเป็นรองประธานศาลปกครองสูงสุดนะซึ่งผมเคยได้ยื่นฟ้องท่านไปแล้วในคดีอาญาท่านเป็นจำเลยในคดีอาญาของผมแล้วนะครับนะท่านเป็นจำเลยในคดีอาญาของผมอยู่แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมยื่นฟ้องท่านไปเนี่ยนะแปลว่าขณะนี้ท่านรองพรชัยเนี่ยก็ถือว่าเป็น ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับผมนะแต่ท่านก็ยังมาใช้อำนาจมอบ คดีของผมนะให้กับท่านประสาทนะพงษ์สุวรรณนะครับนะซึ่ง ในส่วนของท่านประสาทพงษ์สุวรรณนะหนึ่งสถานะก็เป็นเพื่อน เรียนหลักสูตร บริหารงานยุติธรรมระดับสูงรุ่นเดียวกับผมนะแล้วท่านประสาทเนี่ยนะครับก็ยัง เป็นผู้ที่ ตบเท้านะใช้ว่าตบเท้าคือรวบรวม ผู้พิพากษานะครับศาลสูงศาลปกครองสูงสุดเข้าไปให้กำลังใจนะครับ ท่านประสาทโทษให้เข้าไปให้กำลังใจ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์มีลาภนะแล้วก็ท่านอนุวัฒน์ กรณีที่ผมได้ยื่นฟ้องนะตั้งแต่แรกนะครับซึ่งท่านประสาทเนี่ยเป็นคนที่โพสต์นี้ถามว่าผมทราบได้ยังไง ก็ มีบุคคลที่หวังดีนะเขาส่งคลิปในแชทไลน์ ว่าท่านประสาทเนี่ยเป็นคนรวบรวม เป็นคนแจ้งในแชทไลน์เลยว่า โพสต์เลยว่าเชิญ ศาลปกครองสูงสุดทุกท่านนะไปให้กำลังใจท่านประสิทธิ์ศักดิ์นะและท่านอนุวัฒน์นะเพราะฉะนั้นท่านประสาทเนี่ย ถือว่าอะไรครับ ตามหลักกฎหมายมหาชนนะการกระทำของท่านแบบนี้นะในฐานะผู้พิพากษาเนี่ยไม่ควรกระทำ นะเพราะว่า กรณีที่ผมยื่นฟ้องท่านประสิทธิ์ศักดิ์ประธานศาลปกครองสูงสุดก็คือการแทรกแซง นะการพิจารณาขององค์คณะตุลาการ นะทั้ง5ท่าน นะซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญนะผิดต่อประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาปกครองนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ท่านประสิทธิ์ศักดิ์เป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้องแล้วท่านประสาทประธานแผนกรวบรวมนะครับแล้วไปให้กำลังใจนะคือไปโพสต์แล้วก็ ระดมศาลปกครองสูงสุดไปให้กำลังใจท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ซึ่งเป็นจำเลยในคดีที่ผมฟ้อง แล้ววันนี้ เป็นสิ่งบ่งบอกว่าท่านประสาท ก็เห็นดีเห็นงามนะกับการที่ท่านประสิทธิ์ศักดิ์และท่านอนุวัฒน์ กระทำการดังคลิปเสียงปรากฏ นะแล้วขณะเดียวกันท่านประสาท ก็ยังมารับมอบอำนาจจากท่านพรชัยท่านพรชัยคือใครครับ ท่านพรชัยคือบุคคลที่ผมฟ้องคดีอาญาทุจริตต่อศาลนี้ พรชัยมนัสสิริการ แล้วท่านพรชัยก็ถือว่าเป็นอะไรครับเป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้อง ก็เป็นคู่กรณีกับผมเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วท่านพรชัย ก็ยังมามอบอำนาจ <laughs> ให้ท่านประสาท นะ ท่านประสาทก็ทราบอยู่แล้วว่าท่านพรชัยเป็นจำเลยในคดีอาญาที่ผมฟ้อง ก็ยังมารับมอบอำนาจอีกแล้วท่านประสาทก็ยังมารับอาสาทำคดีนี้อีกทั้งที่ตนเองเนี่ยเห็นดีเห็นงามนะกับการที่ท่านประสิทธิ์ศักดิ์ท่านอนุวัฒน์มีพฤติการในการ แทรกแซงคดีตามคลิปเสียง นะครับนะเพราะฉะนั้น ท่านประสาทนะไม่ควรจะมารับมอบคดีนี้ เพราะในความเห็นของท่านประสาทนะซึ่งผมได้มีหนังสือแจ้งท่านประสาทไปเป็นทางการแล้วว่าท่านควรจะต้องถอนตัวแต่ท่านก็ยังไม่ถอนตัวท่านก็ยังมีความเห็นในคดีของผมอีก แล้วท่านก็ประมวลเสนอความเห็นนี้นะครับไปยังท่านสุชาติ รองประธานศาลปกครองสูงสุดน่าจะคนที่3นะ ท่านสุชาติ ก็มีความเห็น ในคดีของผม เช่นเดียวกันเพื่อจะนำเข้าองค์คณะใหญ่ นะ จะนำเข้าองค์คณะใหญ่หรือไม่นำเข้าไม่เป็นประเด็นนะแต่การนำเข้าจะต้องเป็นความเห็นที่สุจริต นะไม่ได้เกิดจากความเห็นของผู้ที่เป็น คู่กรณีกับผมหรือเป็นคู่ขัดแย้งหรือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหรือเป็นผู้ที่เป็นจำเลยในคดีอาญาของผม นะหรือเป็นเพื่อนผม หรือเป็นผู้ที่ ตบเท้ารวบรวม ศาลปกครองสูงสุดตบเท้า ไปเห็นดีเห็นงามกับการแทรกแซงคดีขององค์คณะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงมายื่นฟ้องเพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับตัวผมเองนะเพื่อเป็นการปกป้องสิทธิของผมเองนะครับนะโดยยื่นฟ้อง3ท่านวันนี้ก็คือ รองประธานสูงสุด ท่านสุชาติมงคลเลิศลบ แล้วท่านพรชัย มนัสสิริการมนัสสิริเพ็ญนะฮะรองประธานศาลปกครองสูงสุดอีกท่านหนึ่ง และท่านประสาทพงษ์สุวรรณนะประธานศาล ประธานเรียกประธานแผนกนะครับ3ท่านในวันนี้เพราะฉะนั้นรวมแล้วที่ผมยื่นฟ้องต่อศาลปกครองสูงสุดวันนี้ ก็เป็นทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6ท่านแล้วนะครับนะครับผมก็เพื่อจะให้เกิดความเป็นธรรมกับผมเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่า ผมต้องเรียนยืนยันนะครับว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะ ตุลาการศาลปกครองสูงสุดทุกท่านเนี่ย มีความยุติธรรมแต่อาจจะมีส่วนน้อยเท่านั้นนะครับนะ ที่มี พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับวันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าผมยังเชื่อมั่นว่าผมจะได้รับความยุติธรรมจากศาลปกครองสูงสุดและผมก็เชื่อมั่นว่าศาลปกครองสูงสุดเนี่ยตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะ จำนวนมากนะครับนะที่มีความยุติธรรมและเชื่อถือได้นะเพราะฉะนั้นศาลปกครองสูงสุดเป็นศาลที่ ผมยังให้ความเชื่อมั่นนะแต่เป็นเพียงแค่บุคคลเท่านั้นผมต้องเรียนถามต่อไปว่าทำไมท่านเหล่านี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจท่านว่าท่านเป็นทั้งคู่กรณีเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นผู้ที่เห็นดีเห็นงามนะกับเรื่องการแทรกแซงองค์คณะ นะครับแล้วทำไมท่านยังต้องมาพิจารณาคดีของผมนะท่านเป็นผู้ที่ถูกผมฟ้องเป็นจำเลยในคดีอาญาก่อนหน้านี้ ทำไมท่านยังมามอบอำนาจอีกนะหรือท่านไม่รู้กฎหมายเลยหรือผมก็ไม่เข้าใจนะครับนะวันนี้ท่านต้องกลับยิ่งทำให้โปร่งใส ให้ขนาดผมเนี่ย เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงยังโดนขนาดนี้ถ้าเป็นชาวบ้านแต่ศรีอาสาไม่หนักกว่านี้เหรอนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นนะว่าศาลปกครองสูงสุดตั้งมานานนะตุลาการแต่ละท่านเนี่ยมีความเที่ยงธรรมยุติธรรมแต่มีส่วนน้อยนะซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตยื่นฟ้องเป็นคดีอาญาต่อศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางในวันนี้นะครับนะแล้วก็ ในอาทิตย์หน้าก็คาดว่านะปลายปลายอาทิตย์แล้วกันก็จะ รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดในการยื่นฟ้องนะต่อคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนทั้งหมดนะที่มีการดำเนินคดีกับผมโดยมิชอบ นะก็จะปรากฏอีกหลายท่าน ก็ต้องฝากขอโทษน้องๆในส่วนคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับว่าผมจำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์ฟ้องท่าน นะจากการที่ท่านสอบสวนผมโดยมิชอบ นะครับวันนี้ผมรวบรวมเอกสารมา1 ปีแล้ว ผมได้เอกสารมาครบพอสมควรนะครับก็ มั่นใจในพยานฐานนะครับนะคืออย่างนี้การจะเอาผิดผมดำเนินคดีผมกับลูกน้องไม่ว่ากันนะแต่ท่านต้องทำโดยชอบด้วยกฎหมายนะครับถ้าท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐอย่าลืมครับ ท่านเป็นเจ้าพนักงานของรัฐท่านใช้อัยการมาต่อสู้คดีได้ แต่ถ้าท่านกระทำโดยไม่ชอบเสียเองมันจะย้อนกลับไปหาท่านร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณนะครับเหมือนของผบ.ตร.ต่อศักดิ์ นะครับ
เป็นคณะพนักงานสอบสวนคดีอะไรครับ
เป็นกรณีไหนคะที่ว่าจะฟ้องสัปดาห์หน้าที่ว่าจะเรียก
กรณีอะไรครับ
ก็ในคดีเรื่องเว็บพนันทั้งหมดนะเรื่องเว็บพนันก็ตั้งแต่มีการตั้งกรรมการมาตั้งแต่ ใครบ้างชุดแรกอะไรต่างๆนะครับก็ไปดูว่าชุดแรกเดี๋ยวผมค่อยเปิดเผยให้ฟังว่าชุดแรกใครเป็นหัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดที่2ใครเป็นและชุดต่อไปใครเป็นนะครับผมก็จะแยกทีละกรรมทีละกรรมทีละกรรมนะครับนะวันนี้ผมเชื่อว่านะครับความยุติธรรมยังมีอยู่นะครับและผมก็มั่นใจในความยุติธรรมนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าศาลสถิตยุติธรรมยังคงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับเพราะฉะนั้นในการสอบสวนเนี่ยดำเนินคดีผมผิดเป็นผิดถูกเป็นถูกแต่ท่านต้องสอบสวนโดยชอบไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งกันให้รับโทษทางอาญาหรือไปสร้างพยานฐานให้รับโทษทางอาญานะครับนะ
แล้วในการคณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีเกี่ยวกับข้อสอบจุฬาครับอันนั้นเรามีการฟ้องคณะพนักงานสอบสวน
คณะพนักงานสอบสวนเนี่ยยังไม่ได้ฟ้องฟ้องเฉพาะผบ.ตร.เพียงคนเดียวก็เดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่า คือเดี๋ยวผมก็มี ยังไงก็ตามก็ต้องให้คณะพนักงานสอบสวนมาให้การด้วยนะ คือคณะพนักงานสอบสวนเนี่ย ในคดีจุฬาก็จะต้องมีตั้งแต่ผู้การสท1นะวันนี้กำลังรวบรวมพยานฐานอยู่นะครับก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินการไปในเป็นทอดๆไปนะครับ นะ ก็ดูว่าใครคืออย่างนี้วันนี้มันแยกกรรมง่ายว่ากระทำผิดเรื่องอะไรกระทำถูกเรื่องอะไรนะครับนะกระทำไม่ชอบอย่างไรคือวันนี้ท่านจะเห็นพฤติกรรมนะแม้แต่ประชาชนเขาก็จะเห็นว่า ความขยันของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีขยันผิดปกติ นะครับนะ เห็นไหมครับ ขณะผมไม่มีกรณีถูกดำเนินคดีอาญาผบ.ตร.กิตติรัตน์ยังไปตั้งกรรมการวินัยผมเลยถูกไหมครับเพราะนั้นอย่าลืมว่าการตั้งกรรมการวินัยมันต้องเกิดจาก มีกรณีถูกกล่าวหาคดีอาญา นะแต่เมื่อผมไม่มีกรณีถูกกล่าวหาคดีอาญาท่านจะเห็นนะครับว่าผบ.ตร.ออกคำสั่ง ฉบับที่2แต่แทนที่จะออกคำสั่งยกเลิกเพิกถอนคำสั่งของผมนะว่าผมไม่เกี่ยวข้องนะกลับไปออกคำสั่งว่า แต่งตั้งผู้ช่วยเลขาเพิ่มเติม และไปซ่อนไว้ในข้อ3ว่าขอเปลี่ยนชื่อจากพลเอกสุรเชษฐ์เป็น ผู้กระทำความผิด นะเพราะฉะนั้นการกระทำของท่านผบ.ตร.กิตติรัตน์จะต้องทำอย่างโปร่งใส เมื่อผมไม่ใช่ ผู้ถูกดำเนินคดีอาญาทางกฎหมายแล้วท่านก็ต้องแถลงข่าวให้ชัดนะแล้วท่านก็ต้องออกคำสั่งยกเลิกเพิกถอน คำสั่งที่ตั้งกรรมการวินัยของผมนะแต่ว่าวันนี้ ท่านปล่อยเวลามานานนะครับมันก็ทำให้ผมเสียหายนะครับนะครับผม
ในส่วนของคดีข้อสอบจุฬานี่เราจะถึงขั้นเอาผิดกับอาจารย์ในคณะนิติศาสตร์จุฬาเลยครับ
อ๋อยัง ผมกำลังดูอยู่นะฮะเพราะว่าทราบว่าอาจารย์คณะนิติศาสตร์จุฬาเนี่ยเขามีการมากล่าวหาด้วย ผมก็จะต้องดูว่าการกล่าวหาของท่านเนี่ยท่านมี พยานฐานยังไงที่มากล่าวหาเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวต้องไล่ดู นะต้องไล่ดูเป็นขั้นตอนไปนะเดี๋ยวเอาเฉพาะในส่วนตำรวจก่อนนะฮะครับผม
แต่ในคดีนี้หลักฐานไม่ถึงบิ๊กโจ๊กเลย
ก็ไม่มีครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคดีนี้ตำรวจเนี่ยถือว่าสิ้นสุดอำนาจการสอบสวนแล้วเพราะว่าได้สั่งคดีไปหมดแล้วนะครับสั่งคดีก็มีดำเนินคดีกับดร.นิดลูกน้องผม2คนมีพลโทคริส พันตรีชานนท์นะครับนะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผมนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้ความจริงแล้วเนี่ยถ้าเอาแฟร์กันเนี่ยนะครับเมื่อคดีนี้ดำเนินคดีอาญาผมไม่ได้ก็ต้องออกคำสั่งยกเลิกคำสั่งตั้งกรรมการวินัยผมเสียทีไม่ใช่ปล่อยคาไว้เพื่อจะให้ประชาชนหรือชาวบ้านเข้าใจว่าผมเนี่ยถูกดำเนินคดีอาญาหรือผมเป็นผู้ที่ลักข้อสอบขโมยข้อสอบนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ผมได้ยื่นฟ้องไปก่อนหน้านี้แล้วที่ได้เคยมีการแถลงข่าวให้สื่อมวลชนทราบไปแล้วนะครับนะ
ย้อนถามถึงในเรื่องของผู้ที่มีอำนาจทางตุลาการมาแทรกแซงในคดีครับการมาร้องที่ศาลตำรวจแห่งนี้ครับพี่โจ๊กมั่นใจแค่ไหนว่าจะให้ความเป็นธรรมกับพี่โจ๊กได้
วันนี้ผมก็มั่นใจนะครับผมเชื่อมั่นในศาลคดีอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนะครับเพราะว่าจากเห็น การพิจารณาคดีหลายคดีมาแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าพยานฐานเราชัดเจนพยานฐานเราครบถ้วนนะเราสามารถนำพยานฐานเข้าสู่การฟ้องร้องได้นะผมก็มั่นใจว่า การพิจารณาคดีก็จะเป็นธรรมนะครับนะแล้วก็วันนี้อย่าลืมนะครับสังคมเห็นบริบทไปทั่วไปแล้วว่า เห็นไหมครับมีเสียงการแทรกแซงจริงมีคลิปเสียงจริงและวันนี้ท่านเห็นไหมครับตั้งแต่เริ่มมีคลิปเสียงเนี่ย ไม่มีประธานศาลปกครองสูงสุดหรือตุลาการศาลปกครองสูงสุดท่านใด ออกมาชี้แจงหรือว่าไม่ใช่เสียงของตัวเองหรือเป็น AI ถูกไหมครับความจริงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดต้องทำความจริงให้กระจ่างชัด แล้ววันนี้ก็ต้องกราบเรียนว่าผมได้ยื่นร้องไปยังประธานกสบนะก็คือประธาน คณะกรรมการ ศาลปกครอง สูงเขาเรียกว่าประธานคณะกรรมการศาลปกครองก็เหมือนกตนะครับก็ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่เลยนะตอนนี้เกือบ2 เดือนแล้วเดี๋ยวผมก็จะตามเรื่องต่อนะเพื่ออะไรครับเพื่อดำเนินการทางวินัยนะกับท่านประธานศาลปกครองสูงสุดแล้วก็ท่านประธานแผนกอนุวัฒน์ธาราแสวงนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็เกษียณไปแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับในการใช้สิทธิ์ ต่อสู้คดีผมก็ต่อสู้ไปตามขั้นตอนกระบวนการปกตินะครับอันไหนที่กระทบสิทธิ์ผมก็ถ้าตรวจสอบแล้วกระทบสิทธิ์เป็นความผิดเรื่องการละเมิดผมเป็นความผิดในเรื่องของจงใจเจตนากลั่นแกล้งผมก็มาฟ้องที่ศาลคดีอาญาทุจริตนะครับ
จะมองทิศทางในเรื่องของคดีของบิ๊กโจ๊กที่อยู่ในศาลปกครองว่าทิศทางจะไปทางไหนเพราะว่า เมื่อเราฟ้องตุลาการแล้วคนหลายๆคนในศาลเยอะมากนะครับ
ใช่ครับคือนี้เรื่องคดีก็ต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่งนะฮะว่าคดีผมจะไปทางไหนแต่ว่าเรื่องการกระทำโดยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่